ปลดปุ๊บได้ปั๊บ โอ้โห หลายคนงงเลยครับ อะไรครับเนี่ย รูเบน อโมริมคือใครครับ เขาคือว่าที่นายใหญ่ manchester united แต่ที่จริงแล้วเขาเป็นใครล่ะ เขามีดีกรีมากมายขนาดไหน เขาเล่นอย่างไร ปรัชญาในการทำทีมของเขาเป็นยังไง วันนี้เรามาทำความรู้จักว่าที่กุนซือปีศาจแดงคนใหม่ในเกมเองละเลงข่าวครับ
เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็คข้าวเกรียบ พี อาร์ บิ๊กแบ็คอร่อยเข้มเต็มซอง
หลังจากที่แมนยูไนเต็ดบุกไปพ่ายเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็ปลดเอริกเทนฮากออกไปครับ พวกเขาเดินหน้าคว้าตัวรูเบน อโมริมจากสปอร์ติ้งลิสบอนเข้ามาคุมทีมทันทีครับ ล่าสุดมันมีการรายงานจากโรมาโน่นะครับ บอกว่าโอเคแมนยูนั้นยินดีที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาราวๆ สิบ ล้านยูโรให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนและอโมริมก็ตอบตกลงที่รับข้อเสนอของแมนยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ จากเทนฮากสู่อโมริมครับในครึ่งกลางระหว่างซีซั่นจริงๆก็ค่อนนะฮะไม่ใช่ครึ่งด้วยซ้ำมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้มากขนาดไหนแล้วใครคืออโมริมคุณเริ่มอยากรู้แล้วใช่ไหมครับงั้นผมพาคุณไปทำความรู้จักกันที่ประเด็นแรกครับนี่คือโค้ชดาวรุ่งผู้สร้างปรากฏการณ์ในดินแดนฝอยทองครับก่อนที่กุนซือหลายคนจะพัฒนาสู่การเป็น world class ได้เนี่ยนะครับพวกเขาต่างเคยมีสถานะเป็น rookie มาก่อนซึ่งปัจจุบันครับก็เริ่มมีกุนซือระดับ rookie หลายคนที่กำลังสร้างชื่อและอาจพัฒนาไปสู่การเป็น world class ได้รู้ไหมครับว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยมีชื่อของรูเบน อโมริม head coach วัย สามสิบเก้า ปีของ Sporting Lisbon อยู่ด้วยอโมริมนั้นเพิ่งจะรับงานคุมทีมระดับลีกสูงสุดตอนปี สองพันสิบเก้า นี้เองนะครับเขาคุมบราก้าครับพร้อมกับสร้างเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายครับอย่างเช่นการพาบราก้าเอาชนะปอร์โตในนัดชิงโปรตุเกสครับทั้งที่เพิ่งคุมทีมได้เพียงแค่ สิบสาม เกมเท่านั้นพาบราก้าบุกชนะเบนฟิก้าถึงถิ่นเลยนะครับในรอบ หกสิบห้า ปีและจากนั้นครับเจ้าตัวก็โยกมาคุมลิสบอนในปี สองพันยี่สิบ ก่อนจะใช้เวลาไม่กี่ปีครับพาทีมคว้าแชมป์ลีกหนึ่งสมัยแถมยังเป็นการพาลิสบอนคว้าแชมป์ลีกได้ในรอบ สิบเก้า ปีอีกต่างหากครับนอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้อีกครั้งนะครับในซีซั่นที่แล้วด้วยการมีแต้มห่างจากอันดับสองอย่างเบนฟิก้าถึง สิบ คะแนนแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์โปรตุเกสลีกคัพสองสมัยและโปรตุเกสซูเปอร์คัพอีกหนึ่งสมัยเขาคนนี้นี่แหละครับคือคนที่สามารถพาลิสบอนกลับมาเป็นหนึ่งในทีมระดับท็อปของโปรตุเกสอีกครั้งแถมยังเป็นเขาเนี่ยแหละครับที่พาทีมเอาชนะอาร์เซนอลในยูโรปาลีกเมื่อซีซั่นก่อนปัจจุบันครับเขากำลังพาทีมขับเคี่ยวลุ้นแชมป์ลีกอีกครั้งด้วยผลงานการออกสตาร์ทระดับท็อปฟอร์มนะครับเล่น เก้า นัดชนะครบ เก้า นัดเลยครับยิงคู่แข่ง สามสิบ ลูกเสียแค่ สอง ลูกมี ยี่สิบเจ็ด แต้มครองตำแหน่งจ่าฝูงโดยมีแต้มห่างอันดับสองอย่างปอร์โตอยู่ สาม คะแนนครับมากไปกว่านั้นนะครับลิสบอนเนี่ยคือทีมเดียวในท็อป หกของลีกยุโรปที่มีอัตราการชนะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีเพียงบาร์เซโลนาทีมเดียวเท่านั้นที่ยิงประตูได้มากกว่าพวกเขาบาร์ซ่ายิงได้ สามสิบเจ็ด ลูกนะครับส่วนลิสบอนเนี่ยสามสิบ ลูกซึ่งลิสบอนนะครับยังเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในยุโรปในเวลานี้ด้วยครับพวกเขาเสียแค่ สอง ประตูเท่านั้นตลอดการคุมทีมลิสบอนครับเขาไม่เคยพาทีมหลุดท็อปโฟร์เลยสักซีซั่นและนี่คือเปอร์เซ็นต์การคว้าชนะของเขาในการทำงานที่โปรตุเกสครับทีมแรกนะครับคาซิเบียเนี่ยเขาชนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนบราก้าชุด บี เจ็ดสิบ สองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ บราก้าชุดใหญ่ เจ็ดสิบหกจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ สปอร์ติ้งลิสบอน เจ็ดสิบจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ครับต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าถามว่าโค้ชคนไหนที่สามารถสร้างปรากฏการณ์ได้มากที่สุดในโปรตุเกสหลายคนก็คงนึกถึงโชเซ่มูรินโญ่สมัยคุมปอร์โต้นะครับตอนนั้นเนี่ยโชเซ่มูรินโญ่สร้างชื่อจากการพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสี่ ซึ่งสำหรับอโมริมแล้วนะครับชายคนนี้ถือเป็นไอดอลของเขาเลยนะครับย้อนกลับไปในอดีตครับครั้งหนึ่งมีคนถามอโมริมว่าเอ๊ะเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยเป็นไอดอลของอโมริมหรือเปล่าก่อนอโมริมจะตอบกลับว่าไม่เลยคนที่ผมดำเนินรอยตามมาตลอดคือมูรินโญ่มูรินโญ่ไม่เหมือนใครและจะไม่มีมูรินโญ่คนต่อไปเขาเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนี่คือคำตอบของอโมริมนะครับในอดีตครับอโมริมเนี่ยเคยเข้าชั้นเรียนที่มีมูรินโญ่เป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยลิสบอนมาแล้วนะครับแถมในปี สองพันสิบแปด ครับอโมริมในวัย สามสิบสาม ปีเนี่ยยังเคยมาฝึกงานกับมูรินโญ่ที่แมนยูไนเต็ดด้วยและสมัยที่มูรินโญ่ยังคุมโรม่าเขาก็ถูกถามว่าคิดเห็นอย่างไรกับหนึ่งในลูกศิษย์คนนี้ก่อนที่มูรินโญ่จะตอบกลับมาว่าโอเคผมก็โอเคนะที่มูรินโญ่คนเก่าแล้วก็มูรินโญ่คนใหม่เนี่ยยังคงอยู่ในการแข่งขันฟุตบอลในโลกยุคนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นการยกย่องมาในตัวนะครับว่าโอเคเขาเป็นมูรินโญ่คนเก่านี่แหละแต่ดูว่าตอนนี้จะมีมูรินโญ่คนใหม่แล้วยังโลดแล่นอยู่ในวงการฟุตบอลด้วยกันด้วยซ้ำอะไรแบบนั้นนะครับอโมริมเนี่ยนะครับเขาก็เฝ้าฝันว่าอยากจะสร้างปรากฏการณ์ให้เหมือนกับไอดอลของเขานั่นแหละครับอย่างไรก็ตามครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยสไตล์การคุมทีมจะเน้นเกมรับเหมือนกันด้วยหรือเปล่าครับข้อต่อไปจะมีคำตอบของคำถามนี้ครับเน้นเกมรุกแต่ก็ใส่ใจเกมรับครับฟุตบอลสมัยใหม่ครับเริ่มมีการปรับมาเล่นระบบหลังสามมากขึ้นเรื่อยๆถ้าเอาให้เห็นภาพนะครับเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับและหลายทีมชาติชั้นนำก็เลือกเล่นระบบหลังสามครับบางทีมเนี่ยกางชีตออกมาอาจจะเหมือนเล่นหลังสี่แต่พอเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ได้มีการปรับเปลี่ยน formation ไปสู่หลังสามซึ่งช่วยยืนยันได้นะครับว่าการเล่นแบบมีเซนเตอร์แบ็กสามคนหรือแม้แต่การหุบแบ็กหรือกองกลางตัวรับมายืนเป็นแผงหลังร่วมกันกับสองเซนเตอร์ก็ไม่ใช่แท็กติกโบราณอย่างที่หลายคนคิดนะครับเพราะว่าแม้แต่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเองเนี่ยนะครับเขาก็เคยพาซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์ด้วย formation หลังสามด้วยเพราะฉะนั้นครับไอความเชื่อเก่าๆที่ว่าหลังสามต้องเล่นเกมรับไม่สามารถใช้ได้ในฟุตบอลยุคนี้ครับและตอบได้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับแต่ก็เข้าใจได้ครับเพราะว่ายูไนเต็ดมีความทรงจำที่ไม่ดีนักเกี่ยวกับระบบหลังสามในยุคของหลุยส์ฟานกาลหรือระบบหลังสามในยุคของโอเลกุนาโซชาช่วงก่อนโดนปลดครับแต่มันก็อาจจะถึงเวลาที่คุณต้องลองเปิดรับแนวทางใหม่ๆระบบใหม่ๆเพราะบางทีครับสิ่งที่คุณอาจจะต้องการมากที่สุดเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของ formation การยืนตำแหน่งของนักเตะนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของเอ่อการเล่นในเกมครับเป็นการเล่นเกมรุกแล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้านแท็กติกต่างหากที่พวกคุณควรจะต้องการมากที่สุดโดยระบบหลักที่อโมริมเลือกใช้เนี่ยคือ สาม สี่ สาม ครับและสิ่งที่เขาเน้นย้ำเลยคือการครองบอลการบิวอัพจากแดนหลังพร้อมกับมีการปรับบทบาทของเซนเตอร์แบ็กระหว่างเกมเพื่อให้ขึ้นไป support แดนกลางได้อย่างเช่นการดันเซบาสเตียนสโคอาเตสขึ้นไปเป็นมิดฟิลด์ครับในขณะที่ทีมกำลังครองบอลพร้อมกับปรับเซนเตอร์ฝั่งซ้ายอย่างกอนซาโล อินาซิโอขึ้นไปเป็นแบ็กซ้ายอะไรแบบนั้นส่วนเกมรุกครับเขาจะให้อิสระกับวิงแบ็กในการขึ้นเกมเพื่อประสานงานกับตัวรุกทั้งสามคนโดยมีหน้าเป้าแท้ๆเพียงหนึ่งคนเท่านั้นนั่นก็คือวิกเตอร์เกียวเคเรสพร้อมใช้ปีกซ้ายปีกขวาประกบข้างและมีเปโดรกอนชาเวสเล่นเกมรุกเป็นตัวบัญชาเกมครับซึ่งบางครั้งครับภายใต้ระบบ ส สาม สี่ สาม ของอโมริมเนี่ยแนวรุก สาม คนเขาก็ยังเลือกใช้กอนชาเวสไปเล่นเป็นหนึ่งใน สาม ตัวรุกด้วยซ้ำในบางทีนะครับซึ่งวิธีการแบบนี้เนี่ยมันอาจเกิดขึ้นได้กับบรูโน่ เฟอร์นันด์สที่ manchester united เช่นเดียวกัน ภาพรวมในเกมของอโมริมเนี่ยนะครับเขาไม่ได้เน้นการต่อบอลนานครับเขาพยายามให้ลูกทีมส่งบอลไปถึงข้างหน้าให้เร็วที่สุด หรือเรียกว่า direct football ครับและมีทีเด็ดอย่างการสวนกลับในการโจมตีคู่แข่งเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย นอกจากนั้นครับลิสบอนในมืออโมริมเนี่ยนะครับยังเป็นทีมที่เล่น pressing กันหนักมากๆเรียกได้ว่าติด top three ของโปรตุเกสเลยก็ว่าได้ และพอได้บอลกลับมาครองปุ๊บก็จะส่งบอลไปถึงข้างหน้าทันที ซึ่งภาพรวมตลอดทั้งซีซั่นที่แล้วรวมถึงซีซั่นนี้เนี่ยเกมรุกของพวกเขาเนี่ยมันดูมีคุณภาพมากๆเลย ยืนยันได้จากสถิตินี้ครับโดยมีการยืนยันว่านับตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วจนถึงตอนนี้ลิสบอนของอโมริมมีค่า เอ็กซ์ จี สูงที่สุดใน หก ลีกใหญ่ยุโรปค่า เอ็กซ์ จี คือการคาดการณ์การเกิดประตูนะครับซึ่งสองซีซั่นที่ผ่านมาครับพวกเขาสร้างค่าโอกาสทองที่ควรจะเป็นประตู หรือว่าค่า เอ็กซ์ จี เนี่ยสูงถึงบวก หกสิบแปด เลยนะครับในขณะที่ยูไนเต็ดของเทนฮากนั้นมีค่า เอ็กซ์ จี ลบ สิบสองจุดแปด นับเป็นอันดับ แปดสิบเก้า ใน หก ลีกใหญ่ยุโรปครับและภาพรวมทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ลิสบอนเนี่ยกลายเป็นทีมที่ยิงประตูได้มากที่สุดณเวลานี้ถ้านับจากซีซั่นที่แล้วจนถึงตอนนี้คือจำนวน เก้าสิบหก ลูกครับและถ้ารวมถ้วยอื่นๆด้วยเนี่ยลิสบอนยิงคู่แข่งทะลุ หนึ่งร้อย ลูกด้วยซ้ำไปนั่นจึงยืนยันได้นะครับว่าต่อให้เล่นระบบหลัง สาม แต่สไตล์ของอโมริมเนี่ยก็คือบอลบุกอย่างแท้จริงครับนอกจากนี้ครับระบบ สาม สี่ สาม ของเขาเนี่ยก็สามารถยืดหยุ่นไปเป็น สาม สอง ห้า ในระหว่างเกมได้อย่างลื่นไหล หรือแม้แต่การปรับไปเป็น สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง โดยการเหลือมิดฟิลด์ตัวรับแค่คนเดียวก็ทำได้อย่าง smooth อีกทั้งยังมีการปรับเอาวิงแบ็กทั้งสองข้างหุบเข้ามาตรงกลางเพื่อมีส่วนร่วมกับมิดฟิลด์หรือที่เรียกกันง่ายๆว่า invert fullback นั่นแหละครับในทางของเขาครับมีความน่าสนใจโดยเฉพาะในเรื่องของความสมดุลระหว่างเกมรับและเกมรุกแม้แต่เป๊ป กัวร์ดิโอลาของแมนซิตี้ก็เคยกล่าวชื่นชมเขาเอาไว้นะครับเป๊ปบอกว่าเราเคยชนะเกมที่ลิสบอนมากถึง ห้า ลูกในแชมเปี้ยนลีกจากนั้นก็มีคนพูดกันว่าดูสิสปอร์ติ้งแม่งเป็นทีมที่โคตรอ่อนเลยว่ะแต่ในมุมของผมนะผู้จัดการทีมคนนี้เนี่ยคือหนึ่งในผู้จัดการทีมที่เก่งที่สุดของยุโรปในเวลานี้เลยทีมของเขาก็ยอดเยี่ยมมากๆด้วย คุณรู้ไหมเกมนั้นที่เราได้ ห้า ประตูเนี่ยมันมาจากการยิงเพียงแค่ ห้า ครั้งจากโอกาสเพียงแค่ ห้า ครั้ง แล้วมันก็เป็น ห้า ประตู ซึ่งมันเป็นเพราะว่าทีมของเราเนี่ยทำได้แบบดีเยี่ยม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่างหากไม่ได้เกี่ยวกับว่าแบบลิสบอนอ่อนอะไรขนาดนั้นนะครับสิ่งที่เป๊ปพยายามจะบอกก็คือประมาณว่าเขาบีบทำให้ซิตี้เนี่ยมีโอกาสแค่ ห้า ครั้งเอง แต่ด้วยความยอดเยี่ยมของนักเตะเขาอ่ะมันเลยกลายเป็นประตูไงอะไรแบบนี้นะครับนอกจากนั้นครับทอมคูเตอร์ครับผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลในโปรตุเกสเนี่ยยังกล่าวถึงอโมริมกับแท็กติกของเขาว่าอโมริมเหมือนคนที่ตัดสินใจแต่งงานกับระบบ สาม สี่ สาม ไปแล้ว เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่บางคนมองว่าเขาเนี่ยเป็นพวกเล่นเกมรับ แต่เขาจะไม่มีวันทิ้งระบบหลัง สาม แน่นอน และวิงแบ็กของเขาเนี่ยก็มักจะชอบเล่นเกมรุกด้วยซ้ำโดยเฉพาะเปโดรปอโรทางขวาเมื่อครั้งอดีตซึ่งเป็นส่วนสำคัญของแผนเกมรุกของ Sporting Lisbon ภายใต้การคุมทัพของอโมริมด้วยซ้ำแต่มันอาจเป็นระบบที่แน่นอนคุณอาจจะมองว่ามันน่ารังเกียจสำหรับทีมอื่นๆอย่างมากเพราะ Sporting นั้นทำประตูได้มากมายกว่าร้อยลูกในซีซั่นที่แล้ว พวกเขาเป็น Sporting Lisbon ที่ยิงประตูได้มากกว่า Sporting Lisbon ในทุกๆยุคเลยด้วยซ้ำต่อให้คุณจะย้อนกลับไป ห้าสิบ ปี มันก็ไม่เคยได้เห็นเลยกับ Sporting Lisbon ที่มีเกมรุกระดับแบบนี้ เป็นคำนิยามที่ชัดเจนมากๆนะครับนั่นคือสไตล์ของอโมริมที่ถูกพูดถึงโดยกูรูของโปรตุเกสครับที่เราลองมาดูกันว่าถ้าระบบ สามาม สี่ สาม ของอโมริมเนี่ยถูกติดตั้งที่ manchester united มันจะมีหน้าตาออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะอิงจากสไตล์แท็กติกของอโมริมว่านักเตะผีแดงคนไหนเนี่ยเหมาะสมกับระบบของเขาบ้าง เริ่มมาที่ผู้รักษาประตูครับ เรื่องนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ เพราะว่าอโมริมเนี่ยชื่นชอบประตูที่ออกบอลด้วยเท้าได้ดีอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยอันเดรโอนาน่าจะยังเป็นมือหนึ่งของทีมต่อไปแน่นอน จะยกเว้นก็เสียแต่ว่าเขาจะกลับไปฟอร์มย่ำแย่อีกครั้งนะครับ แต่ถ้าเป็นฟอร์มปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงก็ยังเป็นตัวจริงนะครับ เซนเตอร์ฝั่งขวาครับ เอาเป็นว่าถ้าหากปราศจากอาการบาดเจ็บเนี่ยเลนี่โยโรเซนเตอร์แบ็กที่มีความเร็วและความยืดหยุ่นทางตำแหน่งคนนี้เนี่ยนะครับน่าจะได้โอกาสเป็นตัวจริงแน่ๆ แต่ว่าเราก็มีตัวเลือกอื่นๆนะครับอย่างมัตไทเดลิกหรือว่าวิกเตอร์เลเดเลฟซ่อนอยู่ตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันเนื่องจากว่าโยโรในบาดเจ็บก็คงจะเป็นพื้นที่ตรงนี้แหละครับที่ทั้งลินเดเลฟแล้วก็มัตไทเดลิกอาจจะได้เล่นเซนเตอร์ตัวกลางครับตรงนี้อาจต้องวัดกันระหว่างแฮร์รี่แม็กไกวร์กับเดลิกครับแน่เลยครับคุณอาจจะมองว่าเดลิกเนี่ยมีภาษีเหนือกว่าเพราะว่าเดลิกนั้นคุ้นชินกับการบิวอัพมาตั้งแต่การร่วมงานกับเทนฮากที่อาแจ็กซ์แล้ว แต่คุณต้องอย่าลืมนะครับว่าแม็กไกวร์เนี่ยมักจะทำผลงานได้น่าพอใจเสมอภายใต้ระบบหลัง สาม กับทีมชาติอังกฤษเรียกว่าเป็นร่างเทพร่างทองที่แตกต่างออกไป มีความมั่นใจและโดดเด่นพึ่งพาได้กว่าภาพลักษณ์ที่เขามีที่สโมสรเลยด้วยซ้ำฉะนั้นแม็กไกวร์ผมว่ามองข้ามไม่ได้อาจจะได้ตัวจริงก็ได้นะครับเซนเตอร์ฝั่งซ้ายผมว่าจุดนี้ชัดครับไม่ต้องพูดเลยลิซานโดมาร์ติเนสจองสัมปทานไปแล้วเรียบร้อยครับเขาถนัดเท้าซ้ายเขาจ่ายบอลดีเขาถนัดกลางครองบอลยังไงตรงนี้เนี่ยไม่น่าจะมีใครพลากตัวจริงจากลิซันโดไปได้แบ็คขวาครับถ้าว่าเดียโกดาโลไม่หลุดฟอร์มไปมากกว่านี้หรือเอาฟอร์มจากซีซั่นก่อนกลับมาได้เขาก็จะเป็นตัวเลือกแรกของอโมริมเพราะกุนซือรายนี้เนี่ยชอบให้แบ็คของเขาเล่นเกมรุกและถ้ามีทักษะการหุบเข้ากลางได้เขาก็จะชื่นชอบเป็นพิเศษครับและดาโลก็เคยทำหน้าที่นั้นได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ถ้าเขายังฟอร์ม drop ต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยหน้าที่ตรงนั้นมันอาจจะตกมาหานูเซียมาซาอุยที่ต้องพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งภายใต้นายใหญ่คนใหม่ละครับแบ็กซ้ายนะครับถ้าเกิดว่าลุคชอฟิตสมบูรณ์เนี่ยมันก็ไม่มีตัวเลือกไหนที่ดีไปกว่าเขาอีกแล้วมันจะเป็นการเล่นเกมรุกการช่วยเกมรับหรือมีการจ่ายบอลในพื้นที่สุดท้ายที่อันตรายคุณสมบัติเหล่านั้นมันน่าจะการันตีตำแหน่งตัวจริงได้แต่เรื่องของการหุบเข้ามาเป็น invert เนี่ยบางทีชออาจจะยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกสักนิดครับเพราะบางครั้งเนี่ยนะครับอโมริมก็หุบแบ็กเข้ามาเป็น invert ทั้งสองข้างในหลายๆเกมเช่นกันส่วนสองกองกลางครับคนแรกที่มีโอกาสการันตีตัวจริงสูงที่สุดคือมานูเอล อูกาเต้ครับเพราะว่าร่างทองที่สุดในชีวิตของเขาก็เกิดขึ้นในตอนที่เขาร่วมงานกับอโมริมที่ลิสบอนและกองกลางตัวรับก็เป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนระบบระหว่างเกมของอโมริมเช่นการเปลี่ยนจาก สาม สี่ สาม มาเป็น สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง และด้วยพลังงานกับความคุ้นชินครับอาจทำให้อูกาเต้มีภาษีดีกว่าคาเซมิโร่ในระยะยาวส่วนกองกลางอีกคนนอกจากจะต้องช่วยเกมรับได้แล้วนะครับนักเตะคนนี้เนี่ยยังต้องออกบอลแล้วก็เชื่อมเกมได้ด้วยฉะนั้นครับมันจะเกิดการแยกตำแหน่งกันระหว่างคอบบี้มานูกับคริสเตียนอีริกเซนเมนูถนัดการเชื่อมเกมเล่นเกมรุกได้ดีและมีพลังงานอย่างยิ่งในการช่วยเกมรับในขณะที่อีริกเซนนั้นแม้จะไร้พลังงานแต่เขาดันเป็นหนึ่งในกองกลางที่เล่นได้ดีที่สุดของยูไนเต็ดในซีซั่นนี้การออกบอลของเขาสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้มหาศาลและเป็นโจทย์ที่อโมริมต้องเลือกว่าเขาจะใช้ใครเป็น choice สุดท้ายแนวรุกสามคนครับมีความเป็นไปได้ที่แนวรุกสามคนของอโมริมนั้นจะแบ่งเป็นจอมทัพหนึ่งคนปีกแท้ๆหนึ่งคนและกองหน้าตัวเป้าหนึ่งคนบรูโน่ เฟอร์นันด์สมีภาษีดีที่สุดสำหรับการยึดตำแหน่งตัวจริงครับและการยืนเป็นหนึ่งในสามแนวรุกน่าทำให้บรูโน่นั้นได้ยืนใกล้กับกรอบเขตโทษมากกว่าในยุคของเทนฮากและหากคุณคาดหวังที่เห็นบรูโน่กลับมา top form อีกครั้งนี่เป็นโอกาสสำคัญเลยครับที่ตัวเขาเองจะปฏิเสธโอกาสครั้งนี้ไม่ได้และผมคิดว่าอโมริมรู้ดีว่าควรใช้เขาในแบบไหน ส่วนคนที่หลายคนอยากเห็นนั่นคือเมสันเมาท์ใช่ไหมครับ เมาท์เองเนี่ยถ้ากลับมาฟอร์มดีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยการเป็น playmaker ใน สาม แนวรุกก็ถือเป็นตำแหน่งที่โดดเด่นนะครับ ซึ่งเขาก็เคยทำได้ตอนที่เขาอยู่กับเชลซีถูกไหมฮะ เมาท์ก็ว่าตรงๆอาจจะสำรองบรูโน่อะไรแบบเนี้ยนะครับตำแหน่งต่อไปครับอย่างปีกแบบปีกแท้ๆปีกจ๋าๆเลยเนี่ยตรงนี้คิดหนักหน่อยครับว่าจะเลือกใครเพราะว่าถ้าอโมริมมีโควต้าให้ตัวริมเส้นลงตัวจริงแค่ตัวเดียวเนี่ยมันจะกลายเป็นตำแหน่งที่มีผู้เล่นในทีมเยอะกว่าความต้องการทันทีครับเพราะว่าแมนยูนั้นมีทั้งแรดฟอร์ด กานาโช อันโตนีและอามัดเดียโลซึ่งความเป็นไปได้สูงสุดตามการวิเคราะห์ก็น่าจะเป็นแรดฟอร์ดกับกานาโชครับแต่พวกเขาก็ต้องปรับปรุงเรื่องของการจบสกอร์อย่างเร่งด่วนเลยนะครับโดยเฉพาะกับตัวของกานาโชเองเขาเป็นแข้งที่พลาดโอกาสทองมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ของแมนยูไนเต็ดเลยนะครับกองหน้าครับหลายคนก็คงนึกไปถึงวิกเตอร์เกียวเคเรสใช่ไหมฮะตัวจบสกอร์ตัวทีเด็ดของลิสบอนเพราะถ้าวางเกียวเคเรสเป็นแม่พิมพ์เนี่ยคุณก็คงคิดว่าเออถ้าเล่นแบบเกียวเคเรสเนี่ยลาดมุดฮอยลุนน่าจะเป็นตัวเลือกหลักใช่ไหมครับส่วนคนที่ลำบากก็น่าจะเป็นโยโชเซิร์กซีแน่นอนนะครับว่าปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่าฮอยลุนเนี่ยมีภาษีดีกว่าเซิร์กซีครับอย่างไรก็ตามครับถ้าเราเจาะลงไปจะพบว่านอกจากการจบสกอร์แล้วเนี่ยเกียวเคเรสยัง drop ตัวเองลงมาต่ำแล้วสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยซึ่งมันก็ดูจะเป็น job ที่ไปเข้าทางของเซิร์กซีเหมือนกันเซิร์กซีถนัดแบบนี้ครับสมัยที่เล่นให้กับโบโลญญาและนั่นทำให้โอกาสเป็นตัวจริงของเขาเนี่ยยังไม่ปิดตายรับประกันได้เลยครับว่ามันจะเกิดศึกแย่งตัวจริงระหว่างฮอยลุนกับเซิร์กซีแน่นอนทุกๆคนที่เรากล่าวมาทั้งหมดนะครับล้วนมีโอกาสภายใต้ระบบ สาม สี่ สาม แต่พวกเขาก็จำเป็นจะต้องมี ห้า สิ่งสำคัญที่อโมริมต้องการนั่นคือวินัยความดุดันการเล่น pressing ความเข้าใจเชิงแท็กติกและทีมเวิร์คครับซึ่งมันเคยเกิดขึ้นแล้วในยุคของเทนฮากแต่แค่มันขาดความต่อเนื่องนะครับและน่าจะเป็นงานหนักของอโมริมครับว่าเขาจะปลูกฝังให้นักเตะปีศาจแดงเข้าใจระบบตัวเองได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับเทนฮากเองเคยยอมรับนะครับว่าตัวเองเนี่ยทำไม่ได้ครับโอเคฮะแม้ว่าอโมริมจะไม่เคยคุมทีมระดับบิ๊กของยุโรปไม่เคยคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆเลยแต่คุณสมบัติที่เขาแสดงออกมาทำให้อโมริมนั้นกลายเป็นที่จับตาของหลายๆคนครับซึ่งไม่แปลกเลยนะครับว่าทำไมอโมริมถึงได้รับการยอมรับว่าเป็นอีกหนึ่งในโค้ชดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดและกลายเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งของอินีออสในเวลานี้อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับน่าจับตาคืออโมริมนั้นเน้นในการสร้างแข้งพลังหนุ่มครับผมว่ามันก็คงน่าเห็นใจไม่น้อยนะครับถ้าว่านักเตะอย่างคอบบี้แมนูเลฮาโดกานาโชเลนิโยโรแล้วก็ดาวรุ่งอีกหลายๆคนที่มีโอกาสถูกผลักดันในยุคเทนฮากแต่ดันไม่รับโอกาสต่อเนื่องในยุคของอโมริมพัฒนาการของพวกเขาก็คงจะหยุดชะงักครับเพราะฉะนั้นครับถ้าเราหาโค้ชที่ไม่ตรงสเปคมาเนี่ยเขาก็จะไม่ได้พัฒนานักเตะเหล่านี้แต่กับอโมริมไม่เป็นแบบนั้นแน่ครับเพราะว่าอโมริมเนี่ยเป็นเฮดโค้ชที่ชื่นชอบการพัฒนาดาวรุ่งครับเราจึงเห็นนักเตะพลังหนุ่มมากมายเติบโตในยุคของเขาอย่างเช่นเปโดรกอนชาเวสหรือจะเป็นมาริโอ อูกาเต้กองกลางตัวตัดเกมคนโปรดของอโมริมเช่นเดียวกันกับดาวรุ่งอย่างเปโดรปอโรครับเขาก็ปั้นจนสามารถขายให้สเปอร์ได้ในราคา สี่สิบ ล้านยูโรหรือจะเป็นนูโน่เมนเดสแบ็กซ้ายดาวรุ่งที่สามารถขายให้ปารีสแซงต์แชร์แมงได้สูงถึง สี่สิบ ล้านยูโรเช่นกันนอกจากนั้นก็ยังมีนักเตะที่เคยผ่านการปลุกปั้นจากอโมริมมาแล้วหลายคนนะครับมาทิอุสนูเนสเอยชาวบาลินยาเอยนักเตะเหล่านี้ก็สร้างชื่อเสียงในพรีเมียร์ลีกได้ทั้งหมดเลยนะครับและที่น่าสนใจก็คือถึงแม้ว่าเขาจะเสียนักเตะออกจากทีมไปเยอะเท่าไหร่แต่อโมริมก็ยังสร้างทีมพลังหนุ่มขึ้นมาใหม่นำทัพโดยสองกองหลังดาวรุ่งอย่างกอนซาโล อินาซิโอ และอุสมาดิโอมองเดที่กำลังเป็นที่หมายตาของหลายๆทีมในยุโรป นอกจากนั้นยังมีวิกเตอร์เกียเคเรสกองหน้าวัย ยี่สิบหก ปี ที่ถูกพัฒนาจนกลายเป็นตัวท็อปของลีกฝอยทองไปแล้ว นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถสร้างกำไรได้มหาศาลให้กับลิสบอนในอนาคตอันไกลครับ ฉะนั้นครับแนวทางการสร้างทีมของอโมริมเนี่ยถือว่าตอบโจทย์นโยบายการปลุกปั้นดาวรุ่งของปีศาจแดงอย่างชัดเจนเลยครับ และเมื่อคุณมองไปที่แมนยูในเวลานี้ที่มีนักเตะพลังหนุ่มหรือแข้งดาวรุ่งมากมาย มันก็น่าสนใจไม่น้อยครับว่าเด็กๆเหล่านี้เนี่ยเมื่อไปอยู่ในมือของจอมปั้นอย่างอโมริม พวกเขาจะพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหน ฉะนั้นแล้วจากข้อมูลต่างๆที่เรากล่าวมาทั้งหมด มันยืนยันได้ว่าการเลือกอโมริมครั้งนี้เนี่ยผ่านการวิเคราะห์อย่างจริงๆจังๆมาแล้วครับจากทีมบริหารฟุตบอลของยูไนเต็ดเพราะปีศาจแดงนั้นเป็นปัญหาเรื่องเกมรุก และการจบสกอร์ที่เข้าขั้นฝืดอย่างหนัก พวกเขาก็เลือกคนที่มี stat เกมรุกระดับท็อปในยุโรปมีสไตล์เกมรุกที่ชัดเจน และชื่นชอบการสร้างนักเตะดาวรุ่งอย่างอโมริมนั่นเองครับข้อต่อไปครับเราพาไปดูบุคลิกของอโมริมครับการเลือกอโมริมครั้งนี้ของยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะพิจารณาหลายอย่างนะครับทั้งในแง่ของความสามารถอายุของเขา แต่อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญไม่แพ้เรื่องอื่นก็คือบุคลิกของอโมริมครับเพราะแม้แต่เทนฮากเองที่แสดงตัวตนชัดเจนว่ากูเนี่ยเฮี้ยบมากก็ยังไม่สามารถเอาตัวรอดในรังผีแดงได้ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าคาแรคเตอร์ความเป็นผู้นำการสื่อสาร และทักษะในการส่งมอบทัศนคติการเป็นผู้ชนะไปสู่นักเตะเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้สิ่งอื่นเลย ซึ่งในตัวอโมริมเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่ามีคุณสมบัติทั้งการเป็นนักบริหารจัดการ ซึ่งในตัวอโมริมเองเนี่ยนะครับเขาก็ขึ้นชื่อว่ามีคุณสมบัติทั้งการเป็นนักบริหารจัดการ และมีความเป็นผู้นำครับอโมริมนั้นชื่นชอบการรักษาสปิริตในห้องแต่งตัวนะครับและนั่นคือหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ทำให้ลิสบอนมีทีมเวิร์กอันยอดเยี่ยมและสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นยอดทีมของโปรตุเกสได้ในเวลานี้ อดีตเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งของอโมริมครับให้สัมภาษณ์กับ Daily Mail โดยไม่ขอเปิดเผยตัวตนครับเขาระบุว่าคำพูดที่ดีที่สุดที่จะอธิบายความเป็นรูเบนได้ก็คือความจริงใจเขาให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนได้รับการรับฟังจากกัปตันทีม มันสร้างทัศนคติแห่งชัยชนะได้ เขาเป็นคนเสียงดังนะ แต่ไม่เคยก้าวร้าวหรือว่าหยาบคาย เขาเป็นผู้นำและทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนกำลังทำงานร่วมกันกับเขา ไม่ใช่อยู่ต่ำกว่าเขา แต่คุณลักษณะที่ดีที่สุดของเขาคือการสื่อสารทำให้ทุกคนรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันและไว้วางใจกันได้ มันสุดยอดมากเลย นอกจากนั้นครับคุณทอมคูเดอร์ครับผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลโปรตุเกสคนดีคนเดิมเนี่ยนะครับยังยกให้อโมริมเนี่ยเป็นนักสื่อสารที่ยอดเยี่ยมด้วย เขาบอกว่าอโมริมเป็นนักสื่อสารที่ยอดเยี่ยม เขาเปิดกว้างมากในงานแถลงข่าว ยินดีจะตอบทุกคำถาม แม้แต่บางคำถามที่มันดูโง่ๆเนี่ยเขาก็พร้อมจะตอบแถมยังมอบข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้คืนไปอีกด้วย และเขายังเป็นคนร่าเริงอย่างน่าทึ่งแม้จะอยู่ท่ามกลางแรงกดดันก็ตาม เขาเป็นหนึ่งในโค้ชที่ปลูกฝังสปิริตที่ยอดเยี่ยมให้กับทั้งทีม และไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งเหล่านี้เป็นผลมาจากวิธีการสื่อสารของเขาหรือเปล่า เพราะมันใช่อยู่แล้วล่ะ การสื่อสารของเขานั้นส่งผลต่อสปิริตทีม ในช่วง ห้าถึงหก ปีในฐานะโค้ชผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาเคยวิจารณ์นักเตะคนไหนของเขาในที่สาธารณะหรือเปล่า และผมก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาเคยมีข่าวกับห้องแต่งตัวที่ไม่เรียบร้อยมีความสุขด้วยอีกไหมเหมือนกับว่าถ้ามันมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นที่ลิสบอนซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นมากนักภายใต้การคุมทีมของอโมริมเนี่ยเขาก็จะพูดกับสื่อทันทีพร้อมกับเปลี่ยนโฟกัสทั้งหมดไปที่ตัวเอง เขาจะพูดประมาณว่าโอเคเราแพ้เพราะว่าสปอร์ติ้งมีโค้ชที่ยังไม่มีประสบการณ์มากพอ เขาเนี่ยมักจะกล่าวโทษตัวเองผ่านสื่ออยู่เสมอ โดยรวมแล้วเนี่ยเขามีบุคลิกที่น่ารัก และมักจะทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม ในการหลบเลี่ยงข้อขัดแย้ง หรือการทะเลาะวิวาทกับผู้จัดการทีมคู่แข่ง โอ้โห ดูเป็นคนดีมากเลยนะ จากข้อมูลที่เราสรุปมาครับเขาก็ดูเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในแนวทางของตัวเองครับ และถึงแม้การเอาโค้ชที่ไม่มีประสบการณ์กับสโมสรใหญ่มารับเผือกร้อนต่อจากเทนฮากเนี่ยมันจะดูมีความเสี่ยงอยู่บ้างนะครับ แต่ว่านี่ก็เป็นครั้งแรกครับที่การเลือกเฮดโค้ชคนใหม่ได้ผ่านการคัดกรองจากทีมงานของอินีออสแฟนผีก็คงทำอะไรไม่ได้มากครับนอกจากที่ว่าจะลองเชื่อใจพวกเขาอีกสักครั้ง และลองเปิดใจก้าวข้ามความผิดหวัง และให้โอกาสนายใหญ่คนใหม่อย่างรูเบน อโมริมอีกสักตั้งหนึ่งการกล้ามารับงานทั้งที่เกมลีกเพิ่งเริ่มเพียง เก้า นัดเนี่ยมันถือว่ากล้ามากเลยนะครับแต่การเลือกมาคุมแมนยูไนเต็ดเนี่ยผมว่ามันกล้ามากกว่าเดิมซะอีกครับซึ่งต่อให้แฟนผีอาจจะยังไม่เชื่อใจในการคัดเลือกครั้งนี้หรืออะไรก็ตามครับแต่ผมก็เชื่อว่าลึกๆแล้วเนี่ยนะครับคุณก็คงแอบคาดหวังว่าอโมริมคนนี้เนี่ยจะกลายเป็นคนที่ใช่อย่างแท้จริงสักทีผมว่าเวลาจะเป็นคำตอบครับและคุณล่ะครับรู้สึกไงกับเฮดโค้ชคนนี้ฟังแล้วรู้สึกดีขึ้นบ้างหรือเปล่าหรือว่ายังมีข้อสงสัยในตัวอโมริมอยู่บ้างสุดท้ายสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันคืออดีตทั้งนั้นเลยนะครับเป็นอดีตกับปัจจุบันส่วนอนาคตเราพูดถึงไม่ได้ครับเพราะปัจจุบันจะมีหน้าที่เขียนเขียนอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นรอดูแล้วกันครับว่าอโมริมจะทำให้ปัจจุบันของปีศาจแดงกลับมารุ่งโรจน์อีกครั้งและเขาจะกลายเป็นคำว่าอนาคตให้กับ Red Army ได้หรือไม่ สุดยอดเลยครับเพื่อนๆยินดีด้วยนะครับแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วฉับไวก็หวังว่าจะดีขึ้นจริงๆถ้ามันยังไม่ดียังไม่ถูกใจเนี่ยผมมีสิ่งหนึ่งที่ถูกใจมอบให้คุณครับข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag ครับมีสามรสชาติครับมะเขือเทศรสกุ้งแล้วก็รสสาหร่ายนะครับไปซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาหรือว่าถ้าคุณไม่อยากเดินทางช็อปออนไลน์กับทาง Shopee ก็ได้ราคาเดิม ยี่สิบ บาทเท่านั้นฝากสปอนเซอร์ใจดีอย่างข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag ไปด้วยนะครับอร่อยมากๆไว้กินคู่กับการดูบอลนะเริ่มตั้งแต่นี่เลยสุดสัปดาห์นี้เจอเชลซีฉีก พี อาร์ Big Bag กินครับแล้วก็รอดูว่าเอ๊ะเราจะเห็นพี่เจ๋ง Big Ass เนี่ยไปนั่งดูที่สนามหรือเปล่ารอดูนะครับนี่คือทั้งหมดของเกมเองละเลงข่าวครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนหวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
Who, who, who ready? We ready? Who ready?